เสร็จแล้วค่ะทุกคนต้มเผือกหอมใส่กะทิค่ะ นี่น่ากินมากค่ะ หอมหอมเผือกค่ะ ของหวานค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาทำต้มเผือกใส่กะทิค่ะเนี่ยอันนี้น้ำกะทิเข้มข้นค่ะ น้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้เผือกหอมค่ะทุกคน ที่หั่นไว้ค่ะลงไป ใช้เวลาต้มนิดหนึ่ง เดือดแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ เผือกเริ่มนิ่มแล้ว ต้มเผือกหอมค่ะ อันนี้หัวกะทิเข้มข้นค่ะ เคี่ยวให้กะทิแตกมัน ต้มเผือกหอมใส่กะทิ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ชาม ต้มเผือกหอมค่ะ ใส่กะทิ นี่ค่ะ